สวัสดีครับผมรณทวัฒน์เตชะธรรมเสนครับจากบริษัท NNT Organize ครับวันนี้เรามาอยู่กันที่จังหวัดฉะเชิงเทราครับวันนี้เราจะมาทำการฉีดโฟมทุ่นลอยน้ำทุ่นสูบน้ำนั่นเองที่อยู่ในบ่อในบึงแห่งนี้นะครับที่ใช้สำหรับสูบน้ำนะครับไปที่ตามหมู่บ้านต่างๆนั่นเองครับอุปสรรควันนี้ก็คือว่าทุ่นของเราครับอยู่นู่นเลยครับ กลางบึงเลยครับกลางบึงเลยครับที่นั่นเราก็ต้องการทำงานเนี่ยต้องขนของใส่แพนะครับแล้วก็ ลากแพไปที่ทุ่นนะครับแล้วต่อไฟจากฝั่งเนี้ยข้ามไประยะทางเนี่ยจากฝั่งเนี้ยไปถึงนู่นเกือบ50 เมตรนะครับเกือบ50 เมตรแล้วก็เดี๋ยวเราอาจจะทำการนั่งเรือเล็กเนี่ยเราจะพายลงไป สำรวจทุ่นแล้วก็ไปดูการฉีดโฟมครับเดี๋ยวตามมากันเลยครับ
เอาภาพไปนะ เนี่ยเป็นรอยรั่วตรงหัว โอเค เอาไว้ก่อน เนี่ยอย่า
ครับแล้วตอนนี้นะครับเราก็ได้ทำการฉีดโฟมอัดเต็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการปาดเก็บอีกทีแล้วกันครับส่วนท่านใดนะครับที่สนใจเรื่องการฉีดโฟมนะครับติดต่อเรื่องการฉีดโฟมทุ่นลอยน้ำทุ่นสูบน้ำทุ่นเหล็กอย่างนี้นะครับหรือเป็นถังพลาสติกนะครับแพลอยน้ำหรือโป๊ปูนนะครับเราก็สามารถฉีดได้หลังคานะครับอาคารบ้านเรือนหรือว่าใต้ถุนบ้านนะครับ ทีมงานของเราก็สามารถฉีดได้หมด ท่านใดสนใจที่จะติดต่อสอบถามนะครับก็ติดต่อได้ทางลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ ทุกช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Google Facebook Line @ TikTok นะครับ แล้วก็ YouTube ต่างๆ เข้าไปดูผลงานและติดตามผลงานของเราได้ จากบริษัท NNT Organize ครับ ส่วนวันนี้ผมนนทวัฒน์เตชะธรรมเศรษฐ์ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ